สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ช่วงนี้เป็นการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green ครับ ผมอยู่กับแขกรับเชิญ ดรชนะภูมี นายกสมาคมอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ไทย และภารกิจ Go Green วันนี้เรากำลังเจาะอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ไทยก้าวสู่ Net Zero เมื่อกี้เปิดไว้น่าสนใจมาก
ครับ
นำทางยังไงครับ
ก็จริงๆอย่างอย่างที่เรียนก็คือว่าอันนี้ก่อนอื่นต้องขอบคุณสมาชิกทุกรายของผู้ผลิตในประเทศไทยก่อน
ครับ
เพราะว่าการทำแผนที่นำทางของโลกเนี่ยจำเป็นเหลือเกินที่จะต้องใช้ข้อมูลจากทุกผู้ผลิต
อ๋อ
เพื่อให้ทาง ยุโรปนะฮะเขาเป็นคนตรวจ
ครับ ครับ
ว่าข้อมูลของเรามีความตรง
อ่า
ก่อนที่จะนำไปทำเป็นแผนระยะยาว
อ๋อครับ
อันนี้เราเป็นประเทศแรกของโลกฮะอย่างอย่างที่เรียนครับ
อ๋อแสดงว่าแสดงว่าผู้ประกอบการปูนซีเมนต์ไทยกำลังแสดงความจริงใจ
ครับ
เปิดเผยข้อมูลทั้งหมดออกมาแล้วมีองค์กรตรวจสอบ มา
ใช่ฮะ
จากภายนอกมามาวัดผล
ใช่ ครับ คือความตรงหรือความถูกต้องของข้อมูล อันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุด
ครับ
เพราะว่าการไปสู่ Net Zero เนี่ยอันนี้เป็นแผนระยะยาว
อ่า
อย่าง Near Term ปี สองพันสามสิบ อันนี้ก็ถือว่าเป็นแผนระยะใกล้
ครับ
นะฮะของประเทศไทยเราเนี่ยประกาศปี สองพันหกสิบห้า
อืม
ที่จะไปสู่ตัวตัว Net Zero
ครับ
อุตสาหกรรมซีเมนต์ของเราเนี่ยอันนี้สั้นกว่านั้น เราประกาศที่
ครับ
สองพันห้าสิบ
อ่า
และสิ่งที่เราประกาศเนี่ยเรามีนโยบายอยู่สักสี่เรื่องที่ตกลงกันทำของผู้ผลิต
ครับ ดูรายละเอียดเลยไหมครับอ่ะเป็นยังไงครับ
ทุกรายใช่ครับเชิญนะ ก็ อันแรกเลยนะฮะเราจะเห็นว่าเนี่ยเราบอกว่าเรื่องของ climate change เนี่ย
ครับ
เราเริ่มต้นที่ตัวการผลิตสินค้าที่ปล่อยคาร์บอนต่ำลง
อืม
หรือต่ำกว่า
โอ้ผมว่าอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์นี่ยากนะเพราะว่าการทำเหมืองการโลจิสติกหรืออะไรต่างๆมันเกี่ยวข้องหมด
ครับ ใช้เชื้อเพลิงเกี่ยวข้องกันหมดนะฮะ
โอ้ยากไหมครับ
ไอ้ตรงอันแรกของเราเนี่ยคือเราเรียกว่าเป็น product innovation ซึ่งก็คือตัวปูนไฮดรอลิกซีเมนต์หรือว่าปูนลดโลกร้อน
ครับ อ๋อ
อันนี้ปีนี้นี่ต้องถือว่าปีนี้นี่อาจจะเป็นปูนประเภทนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ละ
อ๋อ
ฮะปูนประเภท โอ พี ซี เดิมเนี่ยซึ่งทั่วไปทุกประเทศเขาใช้กันเนี่ย
ครับ ครับ
ของเราตอนนี้เหลืออยู่มาสักแค่ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
อ๋อ
อันนั้นเป็นนโยบายตัวแรกนะ
ครับ
ตัวที่สองเองเนี่ยเราบอกว่าตัวทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยต้องใช้ให้มีประสิทธิภาพ
ครับ
มากที่สุดเพราะงั้นอะไรที่ผู้ผลิตแต่ละรายต่างกันเนี่ยสามารถทำความร่วมมือหรือตกลงกันได้
ครับ อืม
เช่นการพัฒนาใช้แหล่งศักยภาพของพื้นที่หินปูนเนี่ย
ครับ
ร่วมกันซึ่งอันนี้จะทำให้เกิดแหล่งน้ำขนาดใหญ่
อืม อ่า
ซึ่งอันนี้เราเราได้พัฒนาไปหลายที่แล้วก็ช่วยชุมชนในหน้าแล้งเป็นที่เก็บน้ำอย่างดี
อืม ครับ
นะฮะแล้วก็ใช้ประโยชน์ในทางด้านการเกษตรและอื่นๆนะครับอันนั้นก็เป็นอีก
อ๋อเป็นการใช้ประโยชน์สูงสุดจริงๆ
ใช่ฮะ
ครับ
ตัวที่สามเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น circular economy
ครับ
หมายถึงว่าการนำวัสดุที่เหลือใช้หรือทิ้งแล้วเนี่ยนำกลับมาใช้ประโยชน์
ครับ อ่าคิดต่อ
ผมยก ใช่
อ่าครับ
ผมยกตัวอย่างนะอย่างเช่นพวก ขยะจากครัวเรือน
ครับ
อันนี้พวกเศษพลาสติกเศษอะไรที่มีค่าความร้อนเนี่ย
ครับ
อันนี้สามารถนำกลับไปใช้เป็นเชื้อเพลิงทดแทนการนำเข้าถ่านหินได้
อืม ครับ
หรือแม้กระทั่งช่วยลด พี เอ็ม สองจุดห้า จาก พืชเกษตร
อืม ครับ
ที่มีฟางข้าวต้นข้าวโพดหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้อุตสาหกรรมซีเมนต์ก็นำมาเป็นนโยบายซึ่งเราใช้เป็นล้านล้านตันนะฮะ
ครับ อา
อันนี้ก็ช่วยได้เยอะนะครับตัวสุดท้ายเองเนี่ยเราคิดว่าเรื่องของการใช้พลังงานทำยังไงให้เกิดการเปลี่ยนผ่านพลังงาน
ครับ ครับ
จากพลังงานที่ปล่อยแก๊สเรือนกระจกอาจจะเยอะหน่อยประเทศไทยเฉลี่ยอยู่มาสักจุดห้ากิโลต่อหนึ่งหน่วย
ครับ
การใช้ไฟฟ้า
อืม ครับ
อุตสาหกรรมซีเมนต์ของเราเนี่ยเรามีการผลิตใช้ไฟฟ้าเองจากโซล่าฟาร์มก็ดีจาก
ครับ
waste หรือแก๊สที่ปล่อยความร้อนทิ้งไปก็ดีเนี่ย
อืม ครับ
เรามีใช้อยู่มาสักเกือบสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
อันนี้ทำให้การปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากการใช้พลังงานของเราเนี่ยลดลงไปอย่างมากนะฮะก็เป็นสี่นโยบายหลัก
อืมครับ อา นี่คือ concept ใหญ่
นี่คือนโยบายที่เราเดินไม่ใช่
อา
concept แล้วฮะตอนนี้เราเดินมาสามสี่
เป็นนโยบายเลย
ปีนี้ทำเรื่องพวกนี้อย่างจริงจังแล้วก็เดินต่อเนื่องเลยฮะ
อา อา ว้าว ครับ แล้วไปยังไงต่อครับ
หลังจากนี้ก็จะเป็นตัว road map อันนี้แหละฮะที่ผมผมเล่าให้ฟังว่า
อา
road map ที่เราได้รับการรับรองจาก ระดับโลกนะนี่คือ Global Cement and Concrete Association
อา ครับ
เมื่อตอนเดือนมิถุนายนเนี่ยเข้ามาจัด ซี อี โอ meeting กันที่เมืองไทย อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เป็นที่ประจักษ์ว่าเข้ามาเพราะว่าเขาชื่นชมว่าเราทำงานร่วมกับภาครัฐจนได้แผนที่ที่ชัดเจน
ครับ
อันนี้เป็นแนวแกนว่าแต่ละปีละปีเนี่ยเราจะลดลงด้วยอะไรบ้าง
ครับ อา
อย่างที่เรียนก็คือว่า Product ที่เป็นปล่อยก๊าซเรือนกระจกน้อยก็จะเป็นหนึ่งมาตรการ
ครับ
การใช้พลังงานทดแทนทางด้านความร้อน
ครับ
การผลิตไฟฟ้าด้วยโซล่าด้วย wind หรือ waste นะฮะ
ครับ
ก็จะ เป็นมาตรการต่างๆที่เราเอามาเรียง อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เราใช้เป็นแผนที่นำทางของทุกบริษัทนะฮะ
อืม ครับคุณผู้ชมดูง่ายๆ ก็คือว่าเราเห็นเป็น เราอาจจะดูเป็นกราฟ คุณผู้ชมอาจจะดูยาก แต่ว่าดูเทรนด์ของสี
ครับ
นี่คือแต่ละ แต่ละเรื่องที่อุตสาหกรรมซีเมนต์ทำแล้วมันจะมีการลดลงให้เห็นเป็นแบบนี้
ใช่ ฮะและตัวเลขต่างๆเนี่ยเราก็ส่งไปเป็นรายปีให้กับหน่วยงานที่เขา
อ่า อ่า
certify เรานะฮะ
ครับ
ตัวหน้าถัดไปเนี่ยผมอยากจะให้ดูว่า
ครับ
หลังจากที่เรามีตัวนี้แล้วเนี่ยเรานำไปขยายผลแล้วก็ทดลองร่วมกับสภาอุตสาหกรรมที่จังหวัดสระบุรี
อืม
เพื่อจะทดลองเป็นลักษณะของ area based
อ่า
area based หมายถึงว่าทดลองในพื้นที่จริง
ครับ
เพราะว่าการทำเรื่องนี้เนี่ยต้องมีตัวกรณีตัวอย่างที่สามารถส่งผลให้เกิดผลเกิดขึ้นจริงได้
ครับ ครับ ที่ชื่อว่าสระบุรีแซนด์บ็อกซ์ที่กำลังเป็นที่รู้จักกันตอนนี้ครับ
สระบุรีแซนด์บ็อกซ์ฮะ ใช่ที่กำลังฮะ ซึ่งอันนี้เองเนี่ยเราไม่ได้ เน้นที่ความสำเร็จแต่เราเน้นที่ได้รวบรวมข้อติดขัดอุปสรรคหรือปัญหา
ครับ ครับ
นำไปสู่การแก้ไขเรื่องของ กฎหมายที่จะส่งเสริมให้เกิดการเปลี่ยนผ่านได้อย่างเหมาะสมและก็ตรงกับที่เราวางเป้าไว้
อืม สรุปเป็นภาพนิดนึงได้ไหมครับว่าสระบุรีแซนด์บ็อกซ์เนี่ยตอนเนี้ย
ฮะ
ทำแล้วประสบความสำเร็จอย่างไรหรือมีอุปสรรคอะไรยังไง
ฮะผมยกตัวอย่างเช่นการส่งเสริมให้เกษตร
ครับ
ปลูกพืชพลังงาน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเนเปียก็ดี
ครับ
หญ้าเนเปีย
อ่าฮะ
ไผ่ก็ดี
ครับ
พวกนี้เนี่ยสามารถเอามาทำเป็นเชื้อเพลิงทดแทนได้
อ่าครับ
นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนำมาขยะ
ครับ
จากเทศบาล
ครับ
มาทำเป็น อาร์ ดี เอฟ ไปใช้ในอุตสาหกรรมซีเมนต์ก็ดี
อ่า ครับ
นะฮะและที่เรากำลังจะทดลองอย่างมากก็คือร่วมกับทางกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงทรัพยากรธรณี
ครับ ครับ
เพื่อจะ ใช้เรื่องของสายส่ง
ครับ
นะฮะเราถ้าสามารถผลิตจากโซล่าที่ลอยน้ำแล้วก็ส่งไฟขึ้นไป
ครับ ครับ
แล้วไปใช้อีกที่หนึ่งได้
อืม
อันนี้เขาเรียกว่า third party assessment นะฮะ
อืม คือสระบุรีเนี่ยเปรียบเสมือนเมืองหลวงของ
ย่อประเทศไทยให้เล็กลง
ของปูนซีเมนต์เลยถูกไหมครับ
ใช่
แล้วถ้าทุกอย่างมันทำได้เพราะมีคุณผู้ชมนึกออกไหมครับ มีโรงโรงปูนซีเมนต์ยักษ์อยู่ตรงนั้นอ่ะหลายหลายเจ้าด้วย
ครับ
และสามารถควบคุมให้เป็นเมืองคาร์บอนต่ำได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ
ฮะ ฮะ อันนี้จริงๆ เราทำมาเรื่อยๆแล้ว
ครับ
ภายในปีสองปีนี้เราก็มีกรณีศึกษาซึ่งประสบความสำเร็จ
อืม ครับ
อันนั้นเราก็ไปขยายผลในจังหวัดอื่นได้เลย
อ่า
ส่วนอันไหนที่ติดขัด
ครับ
อันนั้นเราก็รวบรวมเป็นคล้ายๆกับรวบรวมข้อติดขัดเพื่อจะไปเสนอให้ภาครัฐ
ครับ
นำไปพิจารณาแก้ไขกฎหมาย
อ่า
ที่จะส่งเสริมให้ประเทศเราเนี่ยเปลี่ยนผ่านได้
ครับ
นะฮะสุดท้ายเลยนะฮะ
ครับ
สิ่งที่เรา อยากจะเน้นก็คือว่าการจะทำเรื่องนี้ให้สำเร็จได้ทีละเล็กทีละน้อยเนี่ย
ครับ
จะมีสี่ปัจจัยอย่างที่เราเห็น
อืม
นะฮะเรื่องคือกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
ครับ
นะฮะแต่ที่สำคัญเนี่ยผมอยากจะเน้นอยู่สองเรื่อง
ครับ
ก็คือเรื่องของตัวเงินสนับสนุนหรือว่า Green Funding
อืม ครับ
หรือบางทีเขาอาจจะเรียกว่าเป็น Green Financing
ครับ
อันนี้ประเทศเราเนี่ยยังสามารถที่จะมีโอกาสได้ตรงนี้เยอะมากแต่นโยบายต้องชัดเจน
อืม ครับ
สระบุรีพยายามจะทดลองเรื่องเหล่านี้ด้วยนะครับ
อืม
อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการ govern เทคโนโลยีนี่คงไม่มีประเด็นอะไรเพราะว่าเราสามารถจะไปแท็บมาจากต่างประเทศได้
ครับ ครับ
การ govern หมายถึงว่าต้องมีกระบวนการหรือมี process
อืม
ที่ดำเนินการโครงการต่างๆที่เหมาะสม
ครับ
แล้วก็มีความเป็นธรรมาภิบาลอันนี้คืออุตสาหกรรมซีเมนต์ก็เดินตามนโยบาย
อืม ครับ
เหล่านี้ซึ่งเป็นตัวอย่างของประเทศอื่นๆในโลกด้วยฮะเราต้องถือว่าเราอยู่ในชั้นแนวหน้าของโลกครับ
อืม โอ้ผมฟังดูแล้วเนี่ยผมผมถือว่าเป็นความสำเร็จที่น่าจะน่าจะอวดอย่างมากเลยแหละนะครับ ฟังมาทั้งหมด แล้วก็เป็นสิ่งที่ผมว่าประชาชนต้องทำความเข้าใจ งั้นสิ่งที่เราคุยมาทั้งหมด ดอกเตอร์อยากจะสื่อสารอะไรบอกกับคุณผู้ชมทางบ้านครับ
ก็จริงๆก่อนอื่นเลยเนี่ยผมต้องขอบคุณ ภาครัฐหน่วยงานราชการทุกส่วนนะครับแล้วก็ภาคเอกชนหลายๆรายที่เข้ามาร่วมมือ เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาในการทำต่อเนื่องอย่างอดทน แล้วก็มีความสำเร็จทีละเล็กละน้อยเพราะงั้นเวลาเราเจอสิ่งที่ไม่สำเร็จหรืออุปสรรคต้องถือว่าอันนี้เป็นข้อดี
ครับ ครับ
แล้วก็ร่วมไม้ร่วมมือเพื่อจะเดินเรื่องนี้ต่อไปและอุตสาหกรรมซีเมนต์เองก็ ยินดีนะครับที่จะเป็น หลักในการที่เป็นตัวอย่างในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมอื่นๆของประเทศไทยเพื่อก้าวสู่ Net Zero ของไทยอย่างภาคภูมิครับ
อ่า เนี่ยครับนี่คือประเด็นเนี่ยที่ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green เชิญดรมาก็เพราะว่าอุตสาหกรรมซีเมนต์เนี่ยผมถือว่ามันเป็นเป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะเป็นเรื่องที่ทั้งสร้าง ผลกระทบและก็สร้างผลบวกต่อเศรษฐกิจแต่ว่าทุกอย่างมันถูกแจมด้วยกันและสามารถเป็นตัวอย่างด้วย
ครับครับ
และเนี่ยจะเป็นประโยชน์อย่างมากที่จะเป็นตัวอย่างให้กับอุตสาหกรรมอื่นๆอย่างที่ดรบอกจริงๆคุณผู้ชมทางบ้านนะครับช่วยกันนะครับเรามาจับตาดูว่าอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ไทยจะก้าวสู่
ฮะฮะ
Net Zero สำเร็จหรือไม่อย่างไรเรามาเอาใจช่วยกันนะครับวันนี้ขอบคุณดรนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ามาติดตามกันว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่การระวังภัยรุ่งขึ้นอย่างไรสักครู่ครับ